ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Obby School นะคะ ในแบบนี้นะคะเราก็จะมาหาทางหนีจากโรงเรียนในนี้นะคะ เอ็มหนีดีกว่า เริ่มด่านแรกเลยแล้วกันนะคะ มีสาวเบลเลอร์เธอเลย กระโดดเมื่อกี้แหละ ตึบตึบเพื่อเราตายด้วย ง่ายแค่นี้เพื่อเราตายได้ไงล่ะ ด่านที่สอง ไป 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 เออ เกือบผ่านแล้วเชียว เนี่ยมันจะเอิ่มเกิดนานมาก ตายนานมาก แล้วก็ กว่าจะเกิดได้คือแบบ มาทำไมไปกลับมาทำไม ตอนที่สามมั้ง อะไรคะ ไป นั่นคือประตูทางออกใช่ไหม ใช่ ใช่ประตูทางออกใช่ไหม เอิ่มคิดผิดแล้ว ไปที่นี้แล้วก็กระโดดข้ามไปอีกฝั่ง เซฟก่อน แล้วก็ไป ข้างบนนี้น่าจะมีท่ออยู่ โอเค ไป ไป เดินต่อ สมองฉัน โอเค ถ้าเรานะ หนึ่ง สอง สาม สามได้แหละ ดีที่สุด เฮ้ย ได้ด้วย หนึ่ง สอง สาม เอาสองดีกว่า โห ไม่แย่แหละ เราเก็บไว้ล่ะ การตอบคำถาม ไม่รู้ว่าตอบมั่วมาก่อน ห้าเลือด ถูกด้วย กูจักชื่ออะไร ไม่รู้อ่ะ นี่เหรอ อะไรอ่ะ นี่เหรอ อ้าผิด เพื่อนเพื่อนเอาผลประโยชน์ เฮ้ย ทำใจดีกว่า ของมันนะห้า ความต้องชื่อดี แบบชื่อ obby โอเค เพื่อให้เราตายตลอดเลยนะคะ เจอมาบ่อยมาก โอเค ตาต่อไป ไป ไป ไปต่อ เอ็ม ทางไหนดี ทางนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ห้องวิทยาศาสตร์ เป็นไงล่ะ กระโดดตุ๊บๆไป เซฟ และ ต่อไป ห้ามโดน น่าจะห้ามเราขวดเลยนะ ไป เซฟ โอเค ห้องน้ำหญิง ไม่ได้ ห้องน้ำชาย ไม่ได้ ประตู ไม่ได้ ทางนี้แหละ กลมกลืนมากเลย ไปสิ โอเค ไปได้ละ เอา ไปถึงห้องน้ำหญิง ไป เข้าชักโครกนี่แหละ ดีที่สุด เหม็นนะ อึบ นี่คือทอนี่คือ อย่าพูดแล้วกันนะ บาด้าไข่ขยกมาก โอเค ห้ามโดนของเสียนี่เด็ดขาด ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็น เป็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ไปไปต่ออย่า หนึ่งสองสามไปเออเออโดนอะไรดีอ่ะ ตายอีกแล้ว เราไม่มีเพื่อนมาด้วยเลย ฮึบ ผ่าน ผ่านแล้วผ่านผ่านสักที ดีใจมากดีที่สุดในโลกเลย ห้องน้ำชาย เอ่อ ห้ามตายนะถ้าตายนี่โดนเลยนะ นี่คือเขาวงกตเหรอ ตายแล้วปวดหัวได้เลยด่านนี้ ในมั่วๆแล้วกัน ตรงไป ซ้ายไม่ขวา ขอขอไม่ตัน เลี้ยวไปกันก็ได้ไม่ให้ไปตัน เอิม ไม่ ไม่อุ้ยใช่ใช่อยู่นะ เฮ้ยออกมาได้สักที โรงอาหาร อยากกินพิซซ่าจังเลย มีหนูตายด้วย ปะเหม็นจังเลย ปึ๊บ ดินสออีกแล้ว ดินสอเบลเลอร์เลย ปะต่อ เฮ้ยเราจะออกจากโรงเรียนได้แล้ว คือรถตัวเลยแหละ เตเดน ไปเอานี่เลย เขาบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะเย้ เอิมเอาสีเหลืองแล้วกัน ฮึบ ไปเลย อย่างนี้แหละ กลับก่อนกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อน โอเคกลับละ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ